เดี๋ยวเนี้ยเราจะได้ไปเจอเขานะครับเฮ้ยน้องเขาเข้าป่าหลังบ้านไม่ได้เข้าไปในป่าจริงๆผมเลยจะพาน้องเขาไปพิสูจน์ตัวเองหน่อย
นี่ครับ ดิบไม่ดิบ <laughs> ป่าจริงไม่จริงดูเอา
สวัสดีครับเจออีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับก็ที่ผมหายไปช่วงนี้นะก็หลายๆท่านก็จะทราบว่าผมไปทำร้านนะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยได้มีเวลาไปเที่ยวไหนแล้วก็ถ่ายอะไรนะครับแต่ อี พี นี้จะพิเศษนะครับเพราะผมบอกได้เลยว่าจะมีวัยรุ่นนะครับนักเดินป่าที่แบบว่าไฟแรงมากๆและช่วงนี้ก็ผมว่าค่อนข้างจะแจ้งเกิดเลยนะในวงการสำหรับเดินป่านะครับเอาชีวิตรอดในป่าอะไรเงี้ยครับสไตล์ที่น้องเขาทำนะทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับนั่นก็คือน้องwatเดินป่านั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้เราจะได้ไปเจอเขานะครับแล้วผมก็ได้ไปเห็นนะครับบางทีในคอมเมนต์ YouTube บ้างใน Facebook บ้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีคนพูดบ้างว่าแบบเฮ้ยน้องเขาเข้าป่าหลังบ้านนิดเดียวเดินไปเดินกลับไม่ได้เข้าไปในป่าจริงๆไม่ได้แบบเข้าไปในป่าลึกหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็พูดว่าเออป่าหลังบ้านอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยววันเนี้ยน้องเขามาแล้วผมเลยจะพาน้องเขาไปพิสูจน์ตัวเองหน่อยเพราะว่าที่ผมจะไปเนี่ยมันจะเป็นป่าที่ไม่มีใครเข้าไปแล้วจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยผมเคยเดินขึ้นไปคนเดียวนะครับก็ไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันเป็นป่ารกทึบมากๆแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถเข้าไปได้เหมือนกันเพราะว่าวันนั้นผมก็ไม่ได้มีมีดแล้วก็กลัวจะหลงทางด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยแหละผมจะให้น้องเขาเนี่ยแหละพิสูจน์ตัวเองโดยที่ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับและให้น้องเขานำทางไปเลยลองดูซิว่าเข้าไปในป่าลึกแล้วจะกลับออกมาได้ไหมในวันแรกนะครับสำหรับป่าที่ผมจะพาน้องเขาไปนะครับก็มีความสูงครับผมว่าประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย นะครับเหนือระดับน้ำทะเลก็จะไม่สูงมากเท่าไหร่จริงๆผมกะจะพาไปที่มันสูงกว่านั้นนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยช่วงนี้นครศรีธรรมราชฝนตกนะครับซึ่งถ้าฝนตกเนี่ยสำหรับคนที่ทำสวนหรืออะไรที่อยู่บนเขานะครับเขารู้อยู่แล้วว่าน้ำหลากแน่นอนนะครับในวันแรกผมเลยกะว่าจะพาไปถึงแค่ความสูงประมาณสัก สี่ร้อย หกร้อย อะไรเงี้ยครับแล้วถ้ามีโอกาสถ้าฝนไม่ตกนะครับก็อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย อะไรเงี้ยก็ต้องรอดูนะครับว่าจะไปได้แค่ไหนเพราะว่าช่วงนี้จะมีน้ำหลากสามรอบนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือมีรอบหนึ่งรอบสองรอบสามซึ่งรอบสามจะหนักสุดและน้ำหลากของนครนี่ผมบอกเลยว่าไม่ได้ธรรมดานะครับก็คือแบบพัดสะพานหายไปได้เลยนะครับก็มันอันตรายนะครับในการเดินทางเนี่ยเราก็ต้อง safety ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดจะขึ้นไปอย่างเดียวโดยไม่สนอะไรเงี้ยผมว่าโอกาสเสียชีวิตมีแน่นอนนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องเขาจะเอาตัวรอดได้จริงๆไหมสามารถเดินป่าได้จริงๆไหมเราไปดูกันของจริงอะวันเนี้ย เมื่อน้องมาถึงนะครับ ผมก็ได้พาน้องๆนะครับ ไปไหว้พระนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่เราจะเข้าป่ากันนะครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ก็ใกล้หกโมงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนนะ กำลังเตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นไปเขานะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมืดอยู่นะครับ ดูกันว่าป่าที่ไม่มีใครเคยขึ้นไปจะเป็นยังไงนะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุยกัน
นี่ครับตอนนี้ก็ อยู่ในป่า สูงขึ้นมาแล้ว คนอื่นยังชิลเลยผมเหนื่อย เนี่ยผมต้องนั่งพักแต่ว่าพี่สายลมกับน้องวัดนี่แบบ ฟิตอยู่เลยนะครับไม่เหนื่อยเดินกินขนมด้วยชิลจัด ผมนี่แบบโอ้โห สุดยอดจริงยกนิ้วให้เลย <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปเดินกันต่อ วัดทำอะไรครับผม
เก็บใบเลียงครับผม
เอาไปทำอาหารนะ
ใช่ทำอาหารกันวันนี้ครับ
โอเควันนี้เรามีของกินแล้วเชฟ wat จัดให้
ใช่ <laughs>
ครับเนี่ยครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ความสูงน่าจะประมาณสัก สี่ร้อยเมตรนะครับเนี่ยถ้าด้าน ด้านหลังก็จะเป็นป่าแล้วนะครับก็ ผมนี่เดินขึ้นมานิดนึงเหนื่อยแล้ว โอ้แต่น้องฟิตมากเลยอ่ะ ผมไม่ได้ขึ้นเขามาสามเดือน สภาพนี้ไม่ไหว <laughs> นี่ครับมาบันทึกเก็บภาพสัตว์กันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ นี่ครับน้องวัดเก็บให้กินนะเรียกว่าลูกอะไรครับ
ตาเป็ดตาไก่ครับ
เราเป็ดตะไก่ครับไม่เคยกินกันเดี๋ยวเรามาลองเนี่ยรสชาติเป็นไง นี่ครับดิบไม่ดิบ <laughs> ป่าจริงไม่จริงดูเอา <laughs> คือต้นไม้มันบังทางหมดแล้วนะครับ
เหมือนมีตัวอะไรมานอนอ่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นพุ่มเลยอ่ะ
อ๋อยุบไปเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้มะม่วงป่าเหรอครับ ใช่ไหมครับ
นี่ครับพา พามาเข้าดงทรมานกันนะครับ
<laughs> ชิวๆครับ
ชิวๆชิวๆนะ ไปลุยต่อ
ใบนี่คันนะพี่
นะครับ
ใช่เพราะผมเล่นอยู่นี่คัน
ไม่
โอ้ สูงมากเลยอ่ะ
นี่ครับ
เราลงไปด้านล่างนี้ได้ไหม
นี่ครับ เดี๋ยวคนเขาจะหาว่าเราไม่เข้าป่าจริง <laughs>
ในป่าจริงเนี่ย
ป่าจริงไม่รู้จะจริงยังไงเลย <laughs> คือทางเดินไม่มีนะครับ ตอนนี้คือต้องฟันนะฟันไม้ถางทางกันนะ
จะเดินแล้วต้องหา
ไม่แปลกนะครับ ถ้าจะเจอสัตว์ชนิดไหนก็ มันรกขนาดนี้ เนี่ยครับ ป่าแบบว่า ป่าตรงนี้ก็คือ ไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับ ต้องถางทางเดินกัน ดูเดี๋ยวครับ โอ้โห อันนี้พระอาทิตย์ส่องละ อากาศก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่ารกมากเลย
นี่คือคันเหรอ ทำสิคัน
แต่ยังดีนะครับ ตรงนี้ไม่มีทากนะครับ แต่ถ้าแบบไปเดินบริเวณใกล้ที่ใกล้แหล่งน้ำตกเนี้ยจะมีทากครับ
ทา ทายาเนี่ย อะไรครับทายา
แต่ตรงนี้ยังไม่มีนะ
ยาทาอ๋อไม่มี <laughs> น่าจะโดนอะไรสักอย่าง
โดนหนอนว่ะ
อ๋อไปเดินต่อดีกว่า
จะไม่ใช่ได้นะ
อ๋อเหรอ
ลองดู
นี่เราเดินมาประมาณกี่โลได้แล้วครับเนี่ย พี่สายลมรู้ไหม
เหรอ
เราเดินกี่โลได้แล้วครับน้องวัด
ผมว่าน่าจะโลหนึ่งได้แล้วนะ
โลเดียวเองเหรอ
<laughs> ยังไม่เกินใช่ไหมครับ เกินยัง
น่าจะเกินนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าโลนึงขึ้นเขามันประมาณ กับทางตรงเนี่ย
มันต่างกันใช่ไหมครับ
ต่างกันเยอะครับสักหนึ่งต่อห้าได้มั้ง ขึ้นได้ไหมถ้ามุดขึ้นเขาโลนึงก็เท่ากับเดินเดินตามถนนประมาณห้าโลได้ไหม ความรู้สึก
อ๋อได้ได้ครับ
เพราะนี่ชันมากนะครับ ผมให้ดูข้างหลังนู่น ถ้าเห็นแล้วจะรู้เลยว่าสูงแล้วไม่ได้ใกล้นะ เดินขึ้นมาเราคิดว่าแบบชั่วโมงเดียวหรืออะไรเงี้ยครับแต่จริงๆเราขึ้นกันมาสูงมาก พอฟิตกันมากสองคนแทบจะไม่พักเลย ผมให้ดูบรรยากาศนะครับดูครับ โอ้โห แต่ก็เรายังยังได้ยินเสียงนะครับเสียงรถเสียงอะไรเพราะว่า เนี่ยแต่ดูความสูงแล้วกัน ว่า <laughs> มันไม่ใช่ป่าใกล้ถนนนะครับบางทีที่เราได้ยินเสียงรถหรืออะไรเงี้ยมัน เนื่องอาจจะมันเป็นภูเขาเยอะนะครับมันก็ก้องขึ้นมา แต่ผมบอกเลยอ่ะคุณดูความสูงกันเอาเองว่า มันใช่มันใช่เขาใกล้ๆถนนไหมดีกว่า นะครับอันนี้ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะ เพราะความสูงตอนนี้น่าจะประมาณสี่ร้อยเมตรขึ้นมาแล้วนะครับ หูอื้อแล้วนะตอนเดินขึ้นมา
น่าจะเกินนะพี่
เออน่าจะเกินแล้วแหละ
สี่ร้อยเมตรอะเกิน
เนี่ยเพราะ สูง ก็
อยู่นี่
อันนี้ผมก็ต้องยืนยันก่อนนะว่า
เหนื่อยไหมท่าน
มันเป็นเขาป่าจริงๆนะครับเหมือนที่ผมผมให้ดูทางเดินอ่ะ
มันรกมากกว่าครับ มีต้นเนี่ยเยอะไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร
มันจะรกแบบเนี่ยครับเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย เนี่ยต้องคือต้องตัดขึ้นไปหมดเลยนะครับ
ไปด้านบน
แล้วก็ถ้าขึ้นไปบนสุดก็จะสมบูรณ์มากๆนะครับผม ตอนนี้เราจะ วัดกันนะว่า ชาวแก๊งเขาจะพาเราไปอยู่รอดบนเขาได้หรือเปล่า ต้องรอดูกันครับไปลุยต่อ นี่นะครับ นิ่มมากเลยครับ เอาเป็นหมอนนอนได้เลย อยากจะนอนบนนี้จัง <laughs> เดินกันต่อ
ไอ้ชะมดไอ้ไอ้
ที่เขาทำไอ้นั่นนะกาแฟขี้ชะมด
กาแฟขี้ชะมด
มันจะคล้ายๆเม็ดแต่มันไม่ไม่มีหนามอ่ะ
หางมันจะเป็นกล่องเป็นกล่อง โอ้ลูกโท
กินได้เลยใช่ไหมครับอันนี้
กินได้เลย
ทั้งเปลือกเลย
เอากินข้างในข้างในนะ
อ๋อเกือบไปแล้ว
เปลือกมันก็ทานได้
เดี๋ยว เดี๋ยวลองแกะก่อนนะครับว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวลองกินลูกท่อก่อนนะครับ อ๋อ กินแดงๆข้างในใช่ไหมครับ
กินแดงๆข้างใน
อ๋อ เป็นแดงๆอย่างนี้นะ ไม่เคยกินเลย โอ้โห สภาพไม่น่ากินเลย
รสชาติเป็นไงครับ
บอกไม่ถูกอ่ะ จืดๆ แล้วก็ มีกรึบๆข้างใน
อ๋อ
แต่ก็ใช้ได้นะ แปลกดี นี่นะครับ ถ้าไม่มีใครขึ้นมาแล้วเราเจอแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูก็ เนี่ยหน้าเป็นรอย หมูเถื่อนที่นี่เรียกหมูเถื่อนนะครับ นี่คือหมูป่านั่นเอง มันก็ขึ้นมากันสูงนะ พวกนี้ขยันเหลือเกิน นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่สัตว์เดินกันนะครับ เพราะตอนแรกเราจะเดินขึ้นมาทางนี้กันนะครับ แต่ว่านั้นเราบอกว่ากลัวที่จะไปสวนกับสัตว์ เพราะว่าสัตว์มันยังไม่กลับ ช่วงประมาณตีห้าอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยต้องเดิน ทางป่าขึ้นมา แต่นี้เรากำลังจะเดินลงไปสำรวจทางสัตว์เดินกันนะครับ ไป ลุยกัน นี่ครับ ตอนนี้อยู่กับพี่สายลมนะ พระน้องวัดนะ น้องวัดอยู่ตรงนู้นนะครับ
ครับ
ก็เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปยอดใช่ไหมครับ แล้วก็ นี่เรากำลังเดินลงมาตามทางสัตว์เดินนะครับ ก็คือเป็นทางที่สัตว์เขาใช้เดินขึ้นลงเวลาหากินนะครับ แต่ช่วงนี้เราจะเดินได้เพราะว่าสัตว์เนี่ยเขาจะเดินช่วงเช้ามืดนะครับ แล้วพอ เริ่มจะเช้าเนี่ยเขาจะเดินกลับนะครับ เราก็สามารถเดินทางนี้ได้ นี่เราก็เดินเข้ามาในป่าลึก ซึ่ง จะไป เราจะไปทำอะไรกันนะในป่าลึก
เราจะไปใช่พักแรมครับ
ตั้งแคมป์ ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปพักแรมนะครับ สร้างบ้านสร้างอะไรข้างในป่าลึกกัน ไป บอกไว้ก่อนว่าผมไม่เคยมานะครับ ที่นี่ ไม่มีใครเคยมาเลย
ทึบทึบมากเลยพี่ไป
ครับ ลึกครับ ลึกจริง นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ยครับวันนี้ผู้ที่จะ นำพาผมเอาตัวรอดก็คือน้องวัด
อ่า
<laughs> ฝากชีวิตไว้กับน้องวัดเลยวันนี้ น้องวัดเขาก็จะตามทางนะครับ เขาก็จะทำรอยไว้นะครับ เพราะว่าตอนไปหรือตอนกลับเราจะได้กลับกันถูกเนาะ
ใช่ใช่ครับพี่ไป
โอเคครับ
ต้องทำไว้
เดี๋ยวไปลุยกัน
ไป
ไป นี่นะครับผม โอ้โห นะครับ ข้างหน้าก็เป็นน้องวัดนะ <laughs> กำลังพาน้องวัดมาทรมานอยู่ในป่า นี่ครับมดน้อยๆไม่ได้ทางเดินสบายนะครับต้องปีน
เอาพี่สลมไปไหนแล้วครับ
อ่านี่ครับสายลมอยู่นี่ไง
หลังท้ายเนี่ย
<laughs> สายลมยืนรออยู่ ไปนี่ครับนี่ก็เป็นขี้ชะมดนะครับไม่รู้มันกินลูกอะไรแล้วมันขี้ออกมานะ นี่ครับที่คนเราชอบเอาเป็นทำเป็นกาแฟนะครับเจ้าตัวนี้นี่เอง ครับก็ ตอนนี้เราก็ <laughs> น้าลองเขาก็คือมาปล่อยเราไว้แล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของ พวกเราสามคนแต่วันนี้จะให้น้องวัดนำนำขบวน <laughs> เพราะว่าจากนี้ก็คือผมก็ไม่เคยเดินแล้วนะครับก็ไม่มีใครเคยเดินครับแล้วก็เนี่ยครับดูบรรยากาศ
ได้ครับ
โอ้โห
รกมากทึบด้วยครับ
ครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ไหนครับวันนี้ใกล้
ใกล้ลำธารครับ
ลำธารนะครับก็ตอนนี้เรากำลังเดินไล่ลำธารอยู่เพราะว่า
ใช่
ที่จริงตรงนี้มันก็เป็นลำธารนะครับแต่เหมือนมันเคยมันแห้งไปแล้ว
แห้งไปแล้ว
นะครับอาจจะด้วยอะไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> แต่ฝนมันก็ตกนะแต่ว่ามันแห้งไม่รู้นะครับฉะนั้นเราต้องเดินไปหาแหล่งน้ำแล้วก็ตั้งแคมป์กันไปลุย ใช่ไหมแม่พี่เห็นตอนแรกเห็นตัวอะไรไม่รู้ครับแล้วก็เนี่ยสักพักมันมีเสียงตอนแรกคิดว่าคนคิดว่าคิดว่าคนตัดไม้ เออแต่พอเสียงไอ้นี่มาก็ไม่รู้เสียงตัวอะไร
ห้องพี่ไว้เหรอครับ
ใช่ครับ
ล้าวเหรอครับ
ครับกระแทกน่าจะกระแทกหินกล้องหน้าแต่ว่ามีฟิล์มอยู่ครับ นี่ครับพี่สายลมกับน้องวัดนะครับก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาตั้งแคมป์บริเวณนี้นะครับผมตั้งแคมป์กันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดเดียวที่สัตว์จะลงมากินน้ำนะครับเมื่อกี้ที่เรานั่งนั่งกันอยู่นะครับมันก็จะได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยครับเดินตลอด
เหมือนมีตัวอะไรวิ่งไม่รู้ครับ
ใช่ครับเหมือนเขาก็อยากจะลงมาแหละแต่อาจจะเห็นเรา
ได้ยินเสียงอะไร
เดี๋ยวเรากะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ก่อนนะครับแล้วก็กินอะไรเสร็จแล้วก็จะรีบดับไฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผูกเป ตั้งแคมป์กันเนี่ยครับพอด้านล่างตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะเป็น เนี่ยเป็นลำธารนะครับที่ยังแห้งมันแห้งแล้วแหละแต่มันยังมีน้ำอยู่ครับเหลือแบบเป็นบึงเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นทางเดินลงมาแต่ข้างหลังก็คือเป็นป่านะครับนั่นแหละ
ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวรอดูกันว่าคืนนี้ตัวอะไรจะลงมากินน้ำบ้าง นี่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ต้องเรื่องการสร้างบ้านในป่าที่พักนี่ ผมต้องพึ่งน้องวัดกับพี่สายลมแล้ว ผมบอกเลยเรื่องการสร้างอะไรพวกนี้ การผูกเปอะไรเนี่ย ผมนี่แบบศูนย์
<chuckles>
ไปไหนนี่เขาจัดการให้หมด <laughs> เราสายเดินคนเดียวนะครับ สายเดินอย่างเดียวไม่ทำอะไรทั้งนั้น นี่ครับน้องวัดก็เตรียมเถาวัลย์นะครับ แต่เมื่อกี้เสียงจ๊อกแจ๊กเยอะมากเลยนะพี่สายลมเนาะ
ใช่ครับ คล้ายๆเป็นเสียงสัตว์เดินนะครับ
อืมนะครับ แต่ก็ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวนะครับ เพราะว่าเราก็เขาก็น่าจะดูเราอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่ายังไม่ดึกครับ
อืมใช่
ส่วนมากสัตว์จะเดินลงมาดึกๆ เพราะนี่ครับเป้าหมายของเราคือนี่นะครับ แอ่งตรงนี้เลย
ใช่
ที่เขาต้องลงมากินกัน เดี๋ยวเราเลยจะนอนตรงนี้นะครับ เพื่อเฝ้าดู ผมจะไม่ช่วยเหลืออะไรน้องๆเขาเลยนะครับ เพื่อที่น้องเขาจะได้พิสูจน์ตัวเองให้เพื่อนๆได้ดูกันเต็มที่นะครับผม ไปดูกัน อันนี้เราจะเอาเถาวัลย์มาทำอะไรครับผม
อ๋อจะเอามา
ถึงไฟชีสครับ
ขึงไฟชีสครับ
อืม ไอ้เถาวัลย์ข้างๆนี่มีน้ำไหมครับพี่สายลม มีน้ำไหมอย่างข้างๆนี่มีน้ำไหม
ไหนครับ
ไม่มี
นี่เหรอครับไม่มีครับ
อ๋อ
ถ้าเป็น
เถาวัลย์น้ำจะเป็นยังไงครับ
ถ้าเป็น เถาวัลย์ที่เราสามารถกินน้ำได้มันจะเป็นเถาที่เรียบๆครับถ้าเป็น
อืม
ปุ่มอย่างนี้มันกินไม่ได้ครับ มันจะทำให้เราเมานะ
<laughs> เหรอ อันนี้คือยางมันจะเป็นยางแทนน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้าเราไม่มีน้ำกินจริงๆแล้วทำไง
เราก็ต้องหา
แต่เราก็ไม่ เราก็ไม่เมาใช่ไหม เรา เราไม่อยากจะเมาใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องหาเถาวัลย์ที่เราสามารถกินได้ครับ
<laughs> กินได้ครับ
ใช่ครับ
ได้ไหม
แก่ไหม
สักสองสามเส้นน่าจะพอผมว่า
อืม
เป็นการพิสูจน์เลยว่าเนี่ยครับดราม่าว่าเนี่ยอยู่ป่าจริงๆไม่ได้หรอกได้หรือไม่วันนี้นะครับพิสูจน์เลย
รู้ได้ได้รู้เลยใช่ไหมครับพี่แป๊ะ
ได้รู้เลยครับ ก็
เดี๋ยวนะ
ผมก็อยากให้รู้นะครับ จากที่ ผมก็ได้ลุยกับน้องมาทั้งวันนะ
<laughs>
ว่าน้องเขาก็ตัวจริงเลยนะครับ ทั้งความอึดทั้งเนี่ย ทั้งการทำอะไรอย่างนี้เขาเขาไม่ใช่ว่าแบบว่า <laughs> ทำกันเล่นๆนะครับ เขาสามารถทำได้จริงเอาชีวิตรอดได้จริงๆนะครับ ว่าใครไม่เชื่อก็มาหาผมได้ ผมจะพามาลุยให้ให้ให้รู้สึกว่าเป็นยังไง
อืม ได้ได้ได้
นี่คือเราถักเถาวัลย์
สิบเส้น
อย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ถักให้มันหนา
ครับเอาไว้
ใช่
มาขึงนะ
อืม
ต่อไปนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าแบบว่า เออเข้าไปในป่าแล้วได้ยินเสียง รถเสียงลาอะไรเงี้ย ผมว่าเนี่ยครับ ตรงนี้ก็ สูงประมาณ
มันเป็น
เกือบห้าร้อยหกร้อยเมตรนะครับ
มันสูงครับ
สูงครับ แล้วก็ลึกด้วย แต่ก็ยังมีเสียงเข้ามา เพราะว่า ผมว่ามันเป็นภูเขาครับ
เสียงมันสะท้อน
มันสะท้อนดังนะครับ
ใช่
ยิ่งตรงไหนเงียบมันยิ่งดังเข้ามานะ
ใช่ไหม
เอาพี่เรามาตรงนี้นะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปมาตรงนี้
นะครับ กิ่งไฟชีสนะครับนี่ทำกัน แข็งแรงนะครับอันนี้ เผื่อฝนตกนะครับแล้วก็มีไฟชีสกันฝนเรียบร้อย
ใช่ครับเรียบร้อย โอเค
แน่
นะครับ
นี่ครับในกลางไฟชีสแล้ว ให้ดูสภาพนะครับ ป่าจริงนะ
ไม่รอไหมครับส่งขึ้นอีกเนาะพี่เนาะ พี่ได้หรอ
ได้ได้ได้
นี่ส่งขึ้นอีกเนาะ
เดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าวันนี้น้องเขาจะสร้างที่พักให้ผมนอนสำเร็จหรือเปล่า รอดูต่อใน อี พี หน้านะครับ เจอกัน